สวัสดีค่ะ เยาวลักษณ์ทองสายค่ะ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปี มีปัญหาสุขภาพเป็นเบาหวาน หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ ไขมัน แอล ดี แอล ที่ไม่เคยลดลงเลยเป็นระยะเวลา สิบ กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีเนื้องอกอีก ได้รู้จักกับหอมกฤษณา ใช้เป็นเวลาแค่ สอง เดือนนะคะ น้ำตาลจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ น้ำหนักก็ลดลงนะคะ ไขมัน แอล ดี แอล ซึ่งนานแล้วค่ะที่ไม่เคยลงเลย ปัจจุบันคุณหมอชมค่ะ แล้วก็ไม่ดุอะไรเลยค่ะ แล้วก็ล่าสุดเป็น เป็นการไปตรวจหาเนื้องอกว่ามันโตขึ้นหรือมันหดลงไหม เอ่อ เป็นมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ คุณหมอไม่นัดแล้วค่ะ คุณหมอบอกว่ามันฝ่อลงแล้วค่ะ เพราะใช้ตัวนี้ สุดยอดค่ะ